แกงเห็ดคือเก่าทุกคน ส้ม ใส่ส้มลงไป เดี๋ยวก่อนเด้อ เดี๋ยวก่อน ใส่น้ำปลาแดก ปาดโธ่ ปาดโธ่ ลมพัดกล้องเฮา ใส่เห็ดไปเลยทุกคน โอ้ เห็ดก็ได้แต่น้ำมาจัก ใส่มะเขือ ใส่หมากพริก หมากพริกทุกคน โอ้ย ก็มีแต่อันขี้แกบใส่ในปลาแดกนะเบาะ ทุกคน อันก็ไปอ่านคอมเมนต์ให้นางเลยนะทุกคนนะ นางจะปรึกษานะ นำ FC ผู้หวังดีนำเฮาทุกผู้ทุกคนที่นางเอ่ยชื่อมานะ นาตาลีขอปรึกษาแหน่ อันคอมเมนต์ มีเขามา มี FC คอมเมนต์ให้นาตาลีที่กินตำบักถั่วเมื่อวานนี่ ที่ว่าใส่เสื้อเหลืองนั่งอยู่ข้างบ้านนั่นเด้ ทุกคนเข้าไปอ่านนั่นซอยนาตาลีหน่อยเด้อ คลิปตำบักถั่วเมื่อวานนี่เด้ ปรุงรสทุกคน ปรุงเลย ใส่แป้งนัว บางเทื่อบางทีนาตาลีกับทุกคน ตากผ้าตากแพรก็ลืมเก็บเด้อ ข้างทางน่ะ ทางนั้นแหละ ลืม บางเทื่อก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ บางเทื่อก็ เวลาเฮานั่งสิก็หัวเข่าก็โผล่มาออกนั่น ยายลาวบ่มักเนาะ ยายนะ ลาวบ่ ยายหรือป้าอ้วนน่ะ ยายลาวบ่มัก บ่มักคนนุ่งสิ้นเขินลาวว่า รสดี ลมๆ ทุกคนมื้อนี้นะ ใส่ผักอีตู่ทุกคน ทุกคน นางขอปรึกษาแหน่ เห็นว่านางนาตาลีใส่เสื้อจั่งซี้ เฮาเฮ็ดจั่งซี้ เฮาก็ทำคอนเทนต์เฮาทุกคน แต่ว่ามี FC มาเว้าใส่นาตาลีว่าอิหยัง เคยดูดวงให้เจ้าของ ดูดวงให้เจ้าของได้บ่ เพิ่นว่า แล้วก็อันหนึ่งเพิ่นว่า น่าสงสารมาก เพิ่นว่า และก็สอง ก็อิหยังเสื้อผ้าอิหยังแหละ คลิปตำบักหุ่งอ่านทุก คลิปตำบักถั่วเมื่อวานอ่านหมดทุกคน นาลีลืมแล้ว แซ่บคักทุกคน วิออกๆ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ เฮาแต่งบัดนี้เฮาก็ทำคอนเทนต์เนาะทุกคนเนาะ เฮาทำคอนเทนต์ แม่นว่าเฮาสิเฮ็ดคือเพิ่นเว้า แม่นว่าสิเฮ็ด บ่ได้เฮ็ดคือลาวคิดหั้นนะ เฮาทำคอนเทนต์ของเฮา เพิ่นก็มาเว้าให้เฮา เพิ่นเป็นอันนะ เว้าให้เฮาซำบะปิ ลวกผักขี้ส้มดังขมทุกคน สุกแล้วแหละ ขออนุญาตวางก่อนเด้อ อันนี้ผักขี้ส้มดังขมทุกคน น้อยๆ เดียวเฮาลวกแล้ว มี FC เพิ่นว่าอัน นาตาลี ผักขี้ส้มดังขมนั่น ลวกจ้ำแจ่วปลาแดกน่ะแซ่บ เพิ่นน่ะสิลองเบิ่งหั้นนะ ขออนุญาตเด้อทุกผู้ทุกคน นุ่งเสื้อแบบนี้มื้อนี้นะ คอนเทนต์ทุกคน คอนเทนต์ คอนเทนต์ แกงเห็ดแล้วเลย สบายดีก็แม่น สวัสดีก็แม่นทุกคน เอิ้นกินข้าวก็แม่น พี่นวล พี่น้อย น้องกี้ เชอรี่ สาวหนิง บ่าวหนด บ่าวน้อย ในเมืองอุบล ป้าอ้วน ป้าหกหา พี่การ พี่สาวการ พี่สาวนา ป้าพรทิพย์ อุดรธานี สาวน้อย พี่สาวนาง พี่นวล พี่น้อย เอิ้นแล้วบ่ พี่ตุ๊กตา ยายเปิ้ล สาวดาว กุทม เช้านี้ กินข้าวอยู่ทุกคน อันนี้บ่อยากบักคำหลายๆ เด้อ คอนเทนต์นาง ที่มี FC ว่าให้นาตาลีเมื่อวานนี่นะทุกคน พี่การ พี่สาวนาง พี่สาวน้อย เขาไปอ่านคอมเมนต์ให้นาตาลีเด้อ ในช่องบัน หลุดผัดมาเลย ไปอ่านคอมเมนต์ซอยนาตาลีนี่เด้อ ตำบักหุ่ง ตำบักถั่วเมื่อวานนี่นะ มื้อนี้ลงหน้าลงหลัง แกงเห็ดทุกคน ขออนุญาตบักคำละลาย แซ่บอยู่นะ ถามว่าอยากโชว์บ่ บ่แม่น เฮาเฮ็ดตลก อันนี้บ่แม่นว่าอยากโชว์นะ เฮาก็บ่ได้มีนมดอก แต่เฮาเฮ็ดตลก เฮ็ดตลก เฮ็ดให้คนเบิ่ง เฮ็ดให้คนหัว แต่พอมีคนมาด่าเฮา ต้องลองเบิ่งก่อน เจ้าก็แซ่บ บ่โดนให้ลวกให้กินมัน ก็แซ่บอยู่ มันอยาก มันอยากคืนเนาะ นางละ มื้อนี้นาตาลีละสิมาแต่งให้เบิ่ง บ่แม่นว่า มีคนมาเว้าให้นาตาลีว่า ดูสิน่าสงสาร มากัดเฮาทุกคน น่าสงสารเนาะ ว่าเคยดูดวงให้เจ้าของบ่ ว่าจั่งซั้น มันมีสามคอมเมนต์ เฮาคอมเมนต์ตัวสุดท้ายนาตาลีบ่จื่อ บ่จำ นาตาลีแต่งจั่งซี้นะ บ่แม่นสิว่ายั่วเด้อ แล้วก็บ่แม่นว่ายั่ว บ่แม่นว่าหยัง แต่งตลก แต่งให้เบิ่ง แต่งให้หัว ทุกคนเด้อ นางบ่ได้มักยั่วนะ หากเฮ็ดให้เบิ่ง เฮ็ดให้หัว ทุกคน นาตาลีขอฝากให้เด้อ เอฟซีแต่ละผู้ละคน ฝากว่าให้เขาไปอ่านคอมเมนต์ให้ซอยนาตาลีแหน่ ที่ว่ากินตำบักถั่วมื้อวานนี่นะ อ่านให้นางแหน่ทุกคน อ่านซอยนางแหน่ เฮาใส่แบบนี้แหละ มื้อวานนะ เฮานุ่งจั่งซี้แหละ แต่ว่าเป็นเสื้อสีเหลือง แต่เขาเข้าใจว่าเฮานั่นเป็นคือเขาคิด ที่จริงมันบ่แม่นนะทุกคน แซ่บ มาเด้อ แซ่บเด้อทุกคนนะ แซ่บอยู่ กินไปกินมาก็แซ่บอยู่ เป็นความบ่าวดอนลาวเว้าอยู่ว่าแซ่บอยู่ได้นี่นะ อากาศหนาวทุกคน มื้อนี้ลืมมาบอกมื้อบอกวัน
เอาบ่ ทำหวานนำบ่
ไผบ่สิย่างมาอยู่ กินข้าวเด้อ
กิน กินแล้ว ได้มาแล้ว
นั่งท่าจักหน่อย
เออ สิออกไปสิหาสาดปูอยู่เนาะ
สิได้สาดนะ นี่เด้
เออ เพราะว่ามันต้อง มันอิหยังแล้วเขาเอิ้นหยัง ให้มันเย็นๆ นี่ เอ้ย อิหยัง มันอุ่นๆ เอาดิ บ่ได้ก็สินั่งสาด
นั่งนึกสาดอะไรมันสูงหน้า ง่าย
เออ บ่ได้ อยากเบิ่งดวง
คุณแม่ก็ไปยากนำเขาเจ้า เขาจะปูสาดนั่งพิงแดด ขออนุญาตทุกคนบ่ได้นั่ง นาตาลีจะเป็นไข้จักหน่อย มันหัวลมพัด ไปคนคลิปหน้าพ้อกันใหม่ ก็จะมาถ่าเฮาอยู่ ครับ ขออนุญาตเด้อ นาตาลีนะ เวลาเฮาถ่ายคลิป มันมีคนมา อันนั้นนะ เฮาบ่อยากถนัด บ่แม่นว่าอายดอก บ่ได้อายดอก แต่ว่ามันบ่เป็นส่วนตัวหั้นนะ